ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงที่2แล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิเป็นอีกหนึ่งช่วงสำคัญนะคะสำคัญแบบนี้ช่วยๆกันหน่อยค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์รันแล้วก็ทีมงานพระเครื่องสุวรรณภูมิกันด้วยนะคะในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube อย่าลืมค่ะกด
ครับ
Subscribe จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะและที่สำคัญเป็นอีกหนึ่งวิทยาทานด้วยสำหรับคนที่ต้องการอยากจะผันตัวเองเนี่ยเป็นผู้ที่ดูพระเป็นอย่างน้อยๆเนี่ยช่วย
ครับ เข้าสู่วงการพระ
up level ของตัวเองได้นะคะ
ครับผม
นะในช่วงนี้นะคะมีบรมครูอีกท่านหนึ่งค่ะที่ดูพระเก่งจริงๆแล้วก็คร่ำหวอดในวงการของพระเครื่องแล้วก็พระบูชามานานๆนะอาจารย์
ครับ ครับผม นานมากครับผมนั่นก็คือ
นานมากท่านก็คือ
ท่านพิสารเตชะวิภาคนะครับหรืออาจารย์ต้อยเมืองนนท์นั่นเองนะครับปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งรองนายกนะครับรองนายกสมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยแล้วก็
ค่ะ นะ ค่ะ ที่ปรึกษา
ยังเป็นที่ปรึกษาของรัฐมนตรีว่าการเกษตร
เกษตร ด้วย
ว่าและอะไรนะสหกรณ์นะ
ค่ะ
และยังเป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ด้วยนะครับ
สุดยอดมากนะคะท่านเก่งจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้
นะ เก่งจริงเก่งจริง
ท่านจะมาแนะนำให้ความรู้
ครับ เกี่ยวกับพระบูชางวดที่แล้วเนี่ยเชียงแสนสิงห์หนึ่งถูกไหม
นะคะ ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
งวดนี้เนี่ย ท่านจะมาบรรยายถึงเชียงแสนสิงห์สองนะครับแต่ท่านอาจารย์ต้อยไม่ใช่เป็นพระบูชาอย่างเดียวนะครับเรียกว่าครบเครื่องนะผมเนี่ยปะทะกันบ่อยนะปะทะ
ค่ะ โอ้
<laughs> กันบ่อย
ประทะยังไงอาจารย์อธิบาย
ดินชินผงเหรียญหล่อ
โอ้
ได้หมดทุกอย่าง
หันหน้ามา นี่ ชอบหนี นะ
ได้ทุกอย่างครบเครื่อง
ค่ะ
และอาจารย์ต้อยเนี่ย เป็นคนที่แปลก
ยังไงคะ
ซื้อพระคนเดียว ตาเดียวตาเดียวจบ
ตาเดียวจบเลย
ถูกต้องไม่มีใครยุ่งด้วยเลยเวลาท่านดูพระเนี่ยพวกผมจะนั่งอยู่ห่างๆนั่งอยู่ไกลๆ
ถามได้ไหม
ฮะ
หมายถึงอาจารย์นั่งห่างๆแล้วเดินเข้าไปถามท่านได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ด้วย
มีนอกจากท่านซื้อเสร็จแล้วบอกป๋าดูหน่อยแค่นั้นนะก็หยิบมาดู นะหยิบมาดูท่านซื้อคนเดียวไม่มีลุมไม่มีบอกเอ้ยมาช่วยกูดูหน่อยดิอะไรไม่มีไม่เหมือนพวกผม
ค่ะ อ๋อ นี่แหละความเก๋าเนาะ
นี่พวกผมบางทียังแบบดูแล้วเฮ้ยเฮียมันอึมครึมเว้ยเอาไงดีวะประทานโทษ
นะ โอเค
พูดไม่เพราะ เสร็จแล้วก็ต้องมานั่งดูแบบ หาตัวช่วยดีกว่า
เอาแหละนะคะคุณผู้ชมคะไปติดตามนะคะอาจารย์ต้อยเมืองนนท์ค่ะจะมาอธิบายสิงห์ 2 สิงห์ 3
ครับ ใช่ถูกต้องวันนี้ไปดูว่าเป็นยังไงนะ
ค่ะ นะเชิญเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะยังอยู่กับรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิอยู่นะคะก็เป็นที่ทราบไปแล้วนะคะอาจารย์ต้อยเมืองนนท์นะคะผู้ที่มีความคร่ำหวอดในวงการพระมาอย่างยาวนานนะคะและมีความเก่งกาจมีความเชี่ยวชาญมากๆนะคะทุกคนเนี่ยก็คงจะรู้จักเป็นอย่างดีนะคะได้อธิบายไปแล้วว่าสิงห์หนึ่งคืออะไรมีต้นกำเนิดมาจากไหนอะไรยังไงถ้าเกิดใครดูไม่ทันไม่เป็นไรนะคะไปเปิดย้อนดูได้นะคะในเพจ Facebook ก็ได้นะคะใน YouTube ก็ได้นะคะไปย้อนดูได้เลยณตรงนี้เนี่ยตอนนี้หลายคนก็คงสงสัยแล้วเนาะพระที่มีมูลค่าสูงที่ตั้งอยู่ด้านหน้าเนี้ย คือพระรุ่นอะไร นะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ต้อยอธิบายต่อเลยนะคะอาจารย์ขารบกวน
ครับ
อธิบายต่อเลยค่ะ
เมื่อกี้เราพูดถึงพระพุทธรูปเชียงแสนสิงห์หนึ่ง
ค่ะ
เมื่อมีสิงห์หนึ่งก็ต้องมีสิงห์สองมีสิงห์สองก็ต้องมีสิงห์สาม
ไปสิ้นสุดที่สิงห์ไหนคะอาจารย์
สิงห์สาม
สิงห์สาม
ฮะก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันมาจากตำนานพงศาวดารสิงหนวัดนะครับ คือคนก็งงว่าทำไมต้องเรียกสิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามมาจากพงศาวดาร
ค่ะ
สิงห์หนึ่งก็คือยุคต้น สิงห์สองก็คือยุครองลงมา
ค่ะ
แต่บางครั้งเนี่ยคนอาจจะเข้าใจผิด สิงห์สองเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็ทันสิงห์หนึ่ง
อ๋อ
แต่ว่าแตกต่างกันยังไงครับ คือพระพุทธรูปสมัยสิงห์สองเนี่ยนะครับเชียงแสนสิงห์สองเนี่ย
ค่ะ
ต้นแบบมาจากไหน ต้นแบบก็มาจากองค์นี้นี่คือพระพุทธรูปลังกาพระพุทธรูปลังกาเนี่ย เป็นพระพุทธรูปที่ไม่ใช่กำเนิดในประเทศไทย กำเนิดที่ประเทศลังกา เมื่อครั้งที่ เมืองเชียงแสนรุ่งเรืองก็ส่งสมณเจ้า
ค่ะ
นะครับไปเป็นทูต ทางพุทธศาสนาไปกับประเทศศรีลังกา
อืม
แล้วพร้อมกันนั้นก็นำศิลปะของประเทศลังกา หรืออัญเชิญสมณทูตจากลังกาเข้ามาประเทศไทย สมัยก่อนมาอยู่นี่ไม่ได้มาอยู่มาวันสองวันเหมือนสมัยนี้บินไปบินมา
ค่ะ
สมัยก่อนก็จะมาได้ก็มาเรือเดินทางเป็นแรมเดือน
อืม
มาอยู่ก็มาอยู่เป็นปี เพราะฉะนั้นความรู้ต่างๆเนี่ยก็แทรกซึมเข้ามาถึงเมืองเชียงแสน พระพุทธรูปเชียงแสนสิงห์สอง
ค่ะ
ซึ่งเราจะสังเกตง่ายๆว่าที่เรียกสิงห์สองเพราะอะไรเพราะสังคติเนี่ย ถ้าสิงห์หนึ่งนี่สั้นใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยที่อธิบาย
ใช่ค่ะอาจารย์
สิงห์สองนี่ยาวลงมาแต่ว่าเหนือ
อ๋อ
สะดือ
ก้ำกึ่งไม่สุด
นะฮะเหนื
ค่ะอ๋อ
อสะดือนี่สะดืออยู่นี่
เหนือสะดือค่ะอาจารย์
นี่ นะครับ
อืม
แต่ความเป็นเชียงแสนก็คือเชียงแสน
ค่ะ
แต่พระพุทธรูปเชียงแสนสิงห์สองเนี่ยที่สังกติยาวมาเนี่ยที่เรียกสิงห์สองเนี่ย ต้นกำเนิดมาจากองค์นี้
อ๋อ
นะฮะลังกา
ต้นกำเนิดดูจากตรงไหนคะอาจารย์ท่านนั่งเหรอคะหรือว่ายังไง
การนั่ง่
ที กำเนิดมาจากตรงนี้นะคะอาจารย์
ลังกานี่ก็แขก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นพระพุทธรูปลังกาเนี่ยจะออกแขก พระพุทธรูปเชียงแสนลังกาเนี่ยเราไม่ต้องนึกถึงอะไรนึกถึงพระแก้วมรกต
ค่ะ
ศิลปะเดียว
อืม เดียวกันเลย
เดียวกันแต่เพียงแต่ว่าพระแก้วมรกตแต่สมาธิ
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ค่ะอาจารย์
แต่องค์นี้มารวิชัย
ค่ะ
นี่คือพระพุทธรูปลังกา ซึ่งมันเป็นต้นแบบ ให้พระในยุคเชียงแสนสร้าง
อืม
เพราะอะไร สิงห์หนึ่งนี่ขัดเพชร
ค่ะ
แต่สิงห์สองนี่ขัดลาภ
ขัดลาภ
เห็นไหมฮะขัดลาภถ้าสิงห์หนึ่งเนี่ยอันเนี้ยจะขึ้นมาซ้อนนี่
ค่ะอาจารย์
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็ พระพุทธรูปเนี่ย ลังกาเนี่ย เราก็เลยเรียกพระพุทธรูปสิงห์สองอ่ะคือ ถ้าถามว่าพุทธรูปสิงห์สองบางคนไม่รู้จักบางคนเขาไม่เข้าใจเขารู้จักแต่สิงห์หนึ่งสิงห์สาม
ค่ะอ้าวทำไมถึงข้ามไปรู้จักสามเลยอาจารย์
ก็คล้ายๆกับว่าหนึ่งมีน้อย
อ๋อ
สอง ไม่รู้จะแบ่งแยกยังไง
มันนิดเดียวใช่ไหม
นิดเดียวฮะคือ
ต่างกันนิดเดียว
สังกติเนี่ยจะยาวมาเหนือสะดือ
จะสังเกตตรงนี้นะคะ
แต่เม็ดพระศพเนี่ยก็ยังรักษาความเป็นเชียงแสนอยู่เม็ดพระศพเป็นก้นหอยใหญ่
ค่ะ
เห็นไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มีลูกแก้ว
อ่า ค่ะอาจารย์
นะฮะลูกแก้วหรือเกศเนี่ยจะเป็นเกศบัวตูมหรือเกศลูกจันทร์ก็แล้วแต่แต่เราเรียกลูกแก้ว
ค่ะ
ฐาน ส่วนใหญ่พระพุทธรูปลังกาเนี่ยฐานเนี่ยจะออกแบบฐานกะลา
ฐานกะลา อาจารย์ค่ะยังไงดูยังไงถึงเรียกว่าฐานกะลาอ๋อ
ฐาน คว่ำกะลาคว่ำ นะกะลาตัดคว่ำ
ค่ะ
นะฮะบางองค์จะมีบัว อย่างเช่นองค์นี้ไม่มีบัวนี่ก็ลังกา
เนี่ยค่ะ
นี่ก็เช่นกัน
อืม
เห็นไหมแต่วันนี้สังกติจะยาวลงมาหน่อยแต่ก็ไม่ถึงกับ เชียงแสนสิงห์สาม
อืม
นะครับเม็ดพระศพเป็นก้นหอย
ค่ะ
นะครับลูกแก้วเพราะว่าพระสมัยเชียงแสนยุคเดียวที่จะมีเกศเนี่ยเป็นลูกแก้ว
ค่ะ
ถ้าจะเป็นสุโขทัยหรืออู่ทองเกศจะไม่มีลูกแก้ว เพราะฉะนั้นอันนี้คือเชียงแสนแท้ๆนะฮะ
เชียงแสนแท้เลย
พระพวกนี้ก็จะอยู่ในประมาณคริสตศตวรรษพุทธศตวรรษที่
อืม
89อายุก็ประมาณ 500-600 ปี นะครับอันนี้ถือว่าเป็นช่างไทยช่างเชียงแสน
ค่ะ
นะครับช่างเชียงแสน
อาจารย์คะใบหน้ามีปรับเปลี่ยนบ้างไหมคะหรือว่าใบหน้าเหมือนเดิม
ใบหน้าเนี่ยจะออกแบบคล้ายๆสุโขทัยเห็นไหมฮะ โอ้สุโขทัยเรายังไม่ได้บรรยาย
ยังไม่ได้บอก
นะ
<laughs> ยังไม่ได้สอนเลยนะคะ
ฮะ ก็ ใบหน้าเนี่ย จะสงบนิ่งแต่ตาเนี่ยก็จะเหลือบต่ำ
เหลือบต่ำเหมือนเดิม
ตาเหลือบต่ำนะครับแล้วก็มีทั้งสมาธิมีทั้งงานวิชัยมีทั้งฐานมีบัว
อืม ค่ะ
ฐานไม่มีบัว
ค่ะอาจารย์
แต่ลักษณะการนั่งเนี่ยสง่าคือนั่ง
ผึ่งผาย
ตรงผึ่งผายตรง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลำองค์เนี่ยจะยืด ลำองค์จะยืดเนี่ยต้นแบบเขาจะยืดเห็นไหมครับต้นแบบเนี่ยเขาจะยืด
อืม
นะครับ
อาจารย์คะอกยังหนาเหมือนเดิมไหมคะถ้าเกิดสิงห์สองกับสิงห์หนึ่ง เรื่องของอก
ลังกาเนี่ยอกจะหนา นะครับลังกาเนี่ยอกจะหนาแล้วก็ถือว่าเป็นพระที่มีน้อย
ค่ะ
นะครับเพราะว่า เป็นพระพุทธรูปเชียงแสนที่นั่งขัดลาภ
นั่งขัดลาบ
เห็นไหมนั่งขัดลาภถามว่าแล้วนั่งขัดเพชรมีไหมมี
อ๋อนั่งขัดลาบ
ลังกานั่งขัดเพชรแต่น้อย
มีด้วยเหรอคะ อ๋อ
ส่วนมากจะขัดลาภ
ไอ้ที่อาจารย์บอกว่านั่งขัด
ขัดเพชร
เพชรก็มีแต่ ก็ยังถือว่าเป็นสิงห์สองด้วย
สิงห์สองคือดูสังคติ
ดูสังคติ
ถ้าสังคติสั้นเหนือราวนมในสิงห์หนึ่งหมด
ค่ะ
จะขัดลาภขัดเพชรไงก็ตั้งก็เป็นสิงห์หนึ่ง
อ๋อค่ะอาจารย์
แต่นี่เราเรียกสิงห์สองแต่ถ้าภาษานักเล่นพระเขาเรียกว่า พระพุทธรูปเชียงแสนลังกา
ลังกาเชียงแสนลังกา
นะครับ พระพุทธรูปชุดนี้นะหน้าตาเขาก็จะบ่งบอกหน้าตาก็จะอิ่มเอิบ
ค่ะ
อวบ
อ๋อ
นะครับองค์ล่ำสัน
ตรงฐานนี่จะหนาเหมือน
ไม่หนาละบาง
บาง
จะบาง เห็นไหมจะบางกว่า
อ๋อ
นะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็
ก็ยัง
ศิลปะของเขาเนี่ย คล้ายๆอินเดียเหมือนกัน
ดูตรงไหนคะอาจารย์
นะฮะ คือหน้าตาเนี่ยเขาจะสงบนิ่ง
อืม
อกผายไหล่ผึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีเล่นนิ้ว
อ๋อ
นะฮะมีเล่นนิ้ว นะฮะ
อาจารย์ขาอย่างสิงห์สองหรืออะไรเงี้ย เขาก็จะมีเป็นปางนั้นปางนี้ด้วยหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ปางเดียวหรือว่าแค่สองปาง
สิงห์สองเนี่ยส่วนมากจะเจอนั่งอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับจะมีทั้งมารวิชัย
ค่ะ
แล้วก็สมาธิ
สมาธิ
นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นมารวิชัย
อืม ค่ะ
นะครับ สิงห์สองนี่ก็ จะเกิดอยู่ในยุคประมาณ 500-600 ปี
อืม
นะครับ
นานอยู่นะคะ
500-600 ปีอันนี้
อย่างนี้ถ้าเกิดมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่อาจารย์
ถ้าลังกานี่จะแพง กับแพง นะครับเพราะว่าเป็นพระที่มีน้อย
ค่ะ
นะแล้วพระพุทธรูปศิลปะลังกาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพระที่สร้างด้วยสวยส่วนมากจะเป็นช่างหลวง
อืม
นะครับอย่างพวกนี้เราก็พูดกันเป็นล้านๆทั้งนั้นนะ
ค่ะ
สององค์เนี่ย
เป็น10 ล้าน
ไม่ถึงฮะไม่ถึง
ไม่ถึง อ๋อ
คือถ้าตามท้องตลาดที่เล่นกันก็อย่างองค์นู้นก็ต้องมี 5-6 ล้าน
ค่ะ
อย่างองค์นี้ก็ประมาณ 3-4 ล้าน
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ถามเป็นความรู้จริงๆเพราะว่าอย่างพระในหน้าตักประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
เขามีขุดเจอบ้างไหมคะอาจารย์
ก็องค์นี้ขุดเจอ
อ๋ออันนี้ขุดเจอเหรอ
องค์นี้ขุดเจอเพราะเราดูจากก้น
อ๋อเพราะ อ๋อใช่ใช่มีสีเขียวๆเป็นสนิม
นี่เห็นไหมก้นเนี่ย พวกเนี้ยอยู่ในดิน
อื
แต่ถามว่าทำไมผิวนี้เพราะสมัยก่อนพอได้มาแล้วเขาจะขัดสนิมทิ้งเพื่อต้องการให้พระนี่เรียบสวยงาม
ม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับในสมัยก่อนนิยมขัดพระ อย่างองค์นี้ไม่ได้ลงกรุ
อืม
ผิวจะแตกต่างกัน
อันนี้ไม่ได้ขุดเจอ
ไม่ได้ขุดเจออยู่ บนดิน จะอยู่ในวิหารหรือว่าอยู่ในเทพาลัยอะไรก็แล้วแต่อยู่ในโบสถ์โบราณเก่าๆหรือว่าอาจจะอยู่โดน
อ๋อ ค่ะ
เอาปูนหล่อทับทิ้งไว้ นะครับเพื่อไม่ให้เคลื่อนย้าย
อ๋อ ค่ะอาจารย์ค่ะแล้วอย่างนี้ฐานเนี่ยเรียกว่า
นะครับ ฐานกะลาคว่ำ
ฐานกะลาเหมือนกันแต่ไม่มีลายแบบเนี้ย
อันนี้มีฐานบัว
อ๋อฐานบัว
บัวนี่เป็นบัวเชียงแสนเรียกบัวเล็บช้าง
อ๋อแยกยังไงคะอาจารย์เพราะว่ามันมีบัวแบบคือที่เห็นนะมันมีหลากหลายเหลือเกิน
นะครับ นะฮะ มันจะมีบั วแหลมนะฮะบัวเล็บช้างบัวชั้นเดียวบัวสองชั้น
ค่ะ
นะครับ แต่อันนี้บัวชั้นเดียว
อืม
นะฮะบัวเนี่ยบ่งบอกถึงความเป็นเชียงแสน
ค่ะ ตรงทำไมคะอาจารย์ทำไมถึงบ่งบอก
บัวศิลปะของเชียงแสนบัวเขาจะออกอย่างนี้
อ๋อเป็นแบบนี้ค่ะ
บัวเขาจะออกอย่างนี้นะครับแต่นี้เขาเรียกบัวชั้นเดียว
ได้ค่ะอาจารย์
นะฮะ แล้วก็ คอนี่เขาจะเป็นปล้องชัดสวย นะครับมันเป็นปล้องชัดสวย
ค่ะ ข้างหลังตรงสังฆติตอนนั้นที่อาจารย์บอกสิงห์หนึ่งเนี่ยที่มีการนั่งทับแต่อันนี้ก็นั่งทับอีกแล้วแล้วก่อนหน้านี้ที่หนูเห็นที่อาจารย์ชี้ให้ดูตรงสิงห์หนึ่งที่ไม่มีการนั่งทับอันนี้ถือว่าไม่ทับเหรอคะ
อันนี้ไม่ทับ ไม่ทับไม่ทับถ้าทับมันจะยาวยาวเข้าไปซ้อนเข้าไปในก้นเลย
อ๋อ อ๋ออย่างนี้ถือว่ายังไม่ทับเหรออาจารย์
ยังไม่ทับอ๋ออันนี้ทับอันนี้องค์นี้ทับฮะองค์นี้ทับโทษทีองค์นี้ไม่ทับ
มา ค่ะอ๋อ องค์นี้ไม่ทับอ๋อใช่มันจะมีตะเข็บขึ้นมาตรงนี้
ครับ ครับครับครับ
ค่ะ
นะฮะ
อันนี้
แล้วก็ พระพุทธรูปชุดนี้เขี้ยวตะขาบเขาจะ สวยงามกว่าสิงห์หนึ่ง
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตรงปลายเนี่ยเขาจะสวยงามกว่าสิงห์หนึ่ง หมายถึงว่าช่างเนี่ยจะเล่นเขี้ยวตะขาบแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
สวย
และตรงนี้เนี่ยจริงๆเราก็ถอดได้ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์ปกติ
มีทั้งถอดได้ทั้งไม่ถอดไม่ได้ นะครับแต่ลักษณะจะเป็นลูกแก้วอย่างนี้
อืม อืม
นะครับ ถ้าถอดไม่ได้ก็ถือว่าเป็นของเขาจริงๆบางทีถ้าถอดได้อาจจะเอาขององค์อื่นมาใส่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม อ๋องั้นก็ได้
แต่ก็ได้ก็ไม่ได้ถือสาอะไรนะ
<laughs> ค่ะ
ขอให้สำคัญที่สุดว่าอยู่ที่องค์ประธานเนี่ยขอให้แท้
อืม
เก่านะครับอันนี้คือความรู้ว่าพระพุทธรูปสิงห์สองหรือพระพุทธรูปลังกาอันเดียวกัน
ค่ะ
ต้นแบบมาจากพระพุทธรูปลังกาจากประเทศศรีลังกา ซึ่งสมณทูตนะฮะ สมณทูต ได้ นิมนต์
ค่ะอาจารย์
พระจากลังกามาประเทศไทยเพื่อตอนสมัยนั้นมาเพื่อชำระพระไตรปิฎกอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วก็มาอยู่กันเป็นปีแล้วก็นำศิลปะของลังกามาสร้างเป็นพระพุทธรูปเชียงแสนเราเรียกว่าเชียงแสนลังกา
อ๋อ
หรือเชียงแสนสิงห์สอง
อืม อ๋อแบบนี้นี่เองคุณผู้ชมคะคลายความสงสัยกันแล้วเนาะถ้าเกิดใครดูไม่ทันนะคะเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆที่อาจารย์ต้อยเนี่ยนะคะได้มาอธิบายให้ทุกๆคนเนี่ยได้ฟังนะคะว่ามีความแตกต่างยังไงนะคะตั้งแต่สมัยแรกเลยนะคะลังกาอินเดียนะคะก็มาสิงห์หนึ่งจากสิงห์หนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนเล็กๆน้อยๆแล้วก็ข้ามมาที่สิงห์สองอาจารย์ต้อยคะ
ครับ ฮะ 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 ฮะฮะ สิงห์สองครับ
อาจจะค่อนข้างที่จะแยกยากนิดหนึ่งที่อาจารย์บอกว่าเพราะว่ามันปรับเปลี่ยนแค่ไม่มาก
ไม่มากไม่มากนะฮะ
นะบางคนก็กระโดดไปสิงห์สามเลย
บางคนเขาก็ สิงห์สองเนี่ยเรียกไม่ถูกว่าอะไรทำไมสังกติจะยาวก็ไม่ยาวจะสั้นก็ไม่สั้นนี่แหละคือสิงห์สองคือสังกติยาวกว่าสิงห์หนึ่งมาแต่จะสั้นกว่าสิงห์สามเดี๋ยวเราจะอธิบายเรื่องสิงห์สามให้ฟังยังไม่จบ
ค่ะ อ๋อ ได้เลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจบสิงห์สองไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวให้อาจารย์ต้อยเนี่ยรบกวนให้อาจารย์อธิบายถึงสิงห์สามเราจะได้แยกออกตั้งแต่สิงห์หนึ่งสิงห์สองสิงห์สามเนี่ยตรงไหนคือจุดเด่นแน่ๆค่ะ
นะครับ